ขวัญนะคะ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะ แคลซ่า แคลซ่าวิตซีนะคะ แคลซ่าผสมวิตามินซี หลายคนอยากรู้ว่าแคลซ่าเนี่ยข้างในมีอะไร ไม่มีอะไรในกอไผ่ เอาไม่จริงนะคะ ข้างในนะคะก็มีนี่เลย กล่องเล็ก สามสิบ ซองนะคะ แล้วก็มีข้างใน สาม กล่อง นี่เดี๋ยวแกะให้ดู ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้กล้องดูนิดนึง โอเค ข้างในมี สิบ ซองนะคะ แล้วก็ในกล่องเล็กจะมีอย่างละ สิบ ใช่ไหมคะ ก็เป็น สามสิบ ซอง ทานได้ สามสิบ วันหรือ สามสิบ ครั้งนะคะ แล้วก็ข้างในนี่เลย ตัวนี้ ข้างในมีอะไรนะคะ ข้างในก็จะมีแคลเซียม หนึ่งพันห้าร้อย พร้อมวิตามินซีนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานวิตามินซีนะคะ ก็สามารถที่จะทานแคลซ่าไปด้วย แล้วก็ทานวิตามินซีไปด้วย เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวการทานแคลซ่าให้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ